โรงเรียนศรีธรรมราชศึกษา โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านคณิตศาสตร์และเทคโนโลยี IMTP จินตคณิตคืออะไร เรียนแล้วได้อะไรบ้าง จินตคณิต เป็นหลักสูตรพัฒนาสมองทั้งสองซีก โดยใช้ตัวเลขและรูปคิดเป็นสื่อในการเรียนการสอน ผลที่ได้จากการเรียนจินตคณิตนั้น น้องๆจะมีสมาธิที่ดีขึ้นมาก สามารถจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นานยิ่งขึ้น เพราะการเรียนจินตคณิต เป็นการคิดเลขโดยใช้จินตภาพ ซึ่งต้องใช้ความนิ่งของสมาธิค่อนข้างมาก เป็นการสร้างภาพของลูกคิดขึ้นในสมอง ในขณะเดียวกันนั้น สมองทั้งสองฝั่งจะถูกกระตุ้นและพัฒนาไปพร้อมๆกัน เป็นการเตรียมสมองให้พร้อมสำหรับการเรียนรู้ในทุกๆด้าน ทำให้น้องๆที่เรียนจินตคณิตส่วนใหญ่ จะมีผลการเรียนในโรงเรียนดีขึ้นทุกวิชา ในรายวิชาพื้นฐานนวัตกรรม นักเรียนจะได้เรียนรู้ผ่านชุดตัวต่อกลไกพื้นฐาน เพื่อเพิ่มทักษะ การคิด การวิเคราะห์ สามารถพัฒนาและสร้างสรรค์ผลงานด้วยความภูมิใจในตนเอง เรียนรู้ผ่านชุดหุ่นยนต์ ซึ่งเป็นการช่วยพัฒนาทักษะการคิด การแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน รวมทั้งส่งเสริมให้นักเรียนทำงานร่วมกันเป็นทีมอย่างมีความสุข ขอเชิญชวนน้องๆอนุบาล 3 ทุกคน มาเป็นส่วนหนึ่งในโครงการ IMTP สามารถสมัครได้ที่โรงเรียนศรีธรรมราชศึกษา แผนกประถมศึกษา ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป